พี่จ๋า น้องขอลา ไป ก่อนรักสองแสบแสน เสียที่คู่แข่ง อยู่ไป อายเขา ไม่มี จะเหลือเยื่อใย
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ศรัทธา น้องขอลา หายหน้าถ้าคืนอยู่ไป ดูแลใจ ของพี่ มาหลอกลอน สัญญาแล้วมาทอดถอน ปลูกรักซ้อน ถอนรักนี้ชาตินี้ไม่มีแน่นอน น้ำคำที่เคยพร่ำวอน ยามหนาวจะเฝ้ากอดนอนกลับมาทอน รักได้ ลงเถิดทูลยังสูญความดีชาติไม่มีไม่ขอเจอกันมาผูกพันให้ฝัน ใฝ่ ชาตินี้ ขอห่างไกล ชาติใหม่ขออธิษฐาน อย่าพบ รักมายา ความรักกำมลอ ชายที่ดี ยังมีเลือกหา ชายหลายใจไม่ได้ไม่ว่า เสื่อมศักดิ์ศรี
ขอบคุณนะครับ
สิ้นสุดกันที ชายชั่ว
รับบทเป็นราตรีครับเมียของแม่ทัพมนตรา ได้เสียตั้งแต่ตั้งท้องจนคลอดลูก แม่ทัพมนตราก็ยังไม่กลับมาครับหากินเลี้ยงลูกครับ สบู่ช่วงนี้ก็ขายไม่ดีครับตั้งแต่สบู่นกแก้วเข้ามา
พี่ราตรี ทำไมพี่ถึงใจร้ายกับราตรีเหลือเกิน พี่ให้สัญญาเอาไว้ ว่าจะกลับมารับราตรีไปอยู่ด้วย จนป่านนี้ ราตรีคลอดลูกชายให้พี่แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววที่พี่จะกลับมา พี่จะรู้บ้างไหม ว่าฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน ที่จะต้องถูกชาวบ้านติฉินนินทา ราตรีก็คงจะไม่เข้มแข็งพอที่จะมีชีวิตทนอยู่อีกต่อไปแล้ว แม่ตามจ๋า อย่าหาว่าลูกคนนี้ เป็นลูกที่อกตัญญูเลยนะจ๊ะ แต่ลูกคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้จริงๆถ้าหากไม่มีพี่มนตรา ลูกแม่ อย่าหาว่าแม่ใจร้ายใจดำเลยนะลูกนะ ถ้าหากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก ส่วนชาตินี้ แม่ราตรีขอลาก่อนนะลูก จะเขียน จดหมาย บอกลา เท วา จา อ่านจบ ลูกขอ ลา ไปเป็นศพ จะขอ หลบ ซ่อนเร้น ใคร จะเอาลูกไปด้วย ก็ จะสวยเพราะแม่ ฝากลูกรักไว้ ให้ดูแล เพราะเห็น ว่าแม่เลี้ยงเป็น ส่วนราตรี แม่ไม่ต้องรอ ลูกนี้จะขอ ลา ตายจะยอมเป็นศพ หลบหาย จะไม่ เคย พบเห็น จะขอ เป็นศพ หลบ ความ มา
ด้วยความน้อยใจผู้เป็นผัว จึงได้เขียนจดหมายวางไว้ข้างรูปตัวเองครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีเลยครับ ตายแล้ว เด็กไม่อยู่คนเดียวก็ต้องร้อง พบกับคุณนนทิสาดวงประเสริฐครับรับบทเป็นแม่ของราตรี ได้ยินเสียงหลานร้องก็จึงได้เดินออกมาดู
ราตรีเอ้ยทำอะไรอยู่ลูก ปล่อยให้ลูกเต้าร้องกระจองงอแงอย่างนี้เลยลูก ก็เป็นไข้ไปร้อง ตายแล้วดูสิ โอ้ยอย่าร้องนะลูกนะ เงียบลูกนิ่งนะลูกนะอย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะ ราตรี เอ็งทำอะไรอยู่นะลูกล้างมือก่อนมาดูลูกก่อนแล้ว
ลองเรียกลูกสาวครับ
ดูสิไม่ยอมพูดเลยเงียบนะลูกนะอย่า
และแล้ว แกก็มองเห็นจดหมายครับ
จดหมายของใครกันล่ะ ลองอ่านดูสิ
มาแล้ว รู้ความจริงครับว่าลูกสาวราตรีเขียนจดหมายลาตาย ส่วนทางด้านแม่ทัพมังตรา เนี่ยครับคอยทำเขาท้อง จนเขาออกลูกแล้วผมจะกลับมาครับจะเป็นคนลูก
ทำแบบนี้ล่ะลูก
กลับมาก็คงไม่พบเมียแล้วครับ
ทำไมถึงต้องทิ้งแม่
ทำไมต้องดูสักที
ทิ้งลูกของเองอย่างนี้
ฉันเอาเถอะ
แม่ทำอะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
เป็นเพราะไอ้มังตราคนเดียว
ก็จะพังหล่นครับ
เป็นเพราะมันคนเดียว ราตรี นั่งปากช่องน้อยเฉพาะตัวเลยลูก
ร้องไห้จนน้ำตาจะหมดแล้วแม่ทัพก็ยังไม่เดินเข้ามาอีกครับ
เอ็งทิ้งแม่ เอ็งทิ้งลูกของเอ็งไปได้อย่างไร เอ็งไม่สงสารใจแม่บ้างเลย หลานตาดำๆอยากจะเลี้ยงให้ได้ จะไม่มีใครมาดูถูกถากถาง เองที่ไม่มีทั้งแม่ทั้งพ่อ ฉันสองคนนี้ จะเลี้ยงหลานให้รอดตายให้ได้
จะไปหาแม่เลยดีกว่า เอ๊ะ อ๋อแม่ตอม แม่ตอมเขาเรียกเสริมรางวัลสักครู่นะ ขอบคุณมากครับ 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 เอ๊ะเมื่อกี้เห็นหลังไวๆใช่แม่ตอมหรือเปล่า เมียพิมพิสารส่งเข้าไปรษณีย์ด่วน
และแล้ว
ผมก็ตรา
ยายต่อมมองเห็นแม่ทัพมนตราด้วยความโกรธ เนี่ยครับจึงได้ ลงโทษลูกเขยนะครับเนี่ย
แม่จ๋า มนตราทำอะไรผิด ทำไมแม่ต้องตบหน้าผมด้วย
มึงยังมีหน้ามาถามกูอีกเหรอ มึงมันสารเลว ไอ้คนชั่ว มึงหลอกลวงราตรีลูกสาวของกู แล้วก็มึงไม่ทำตามสัญญา มึงทำให้ลูกสาวกูต้องอับอายขายหน้าชาวบ้านแถวนี้ มึงจากมันไปจนกระทั่งมันคลอดลูกออกมา มึงเลวเกินกว่าที่กูจะให้อภัย มึงรู้ตัวไหม ว่ามึงเป็นต้นเหตุ ทำให้ลูกสาวของกูราตรีตอนนี้ มันทิ้งลูกทิ้งแม่แก่ๆอย่างกู ไปโดดน้ำตายแล้วก็เพราะมึง
รู้ความจริงอย่างไม่นายครับว่าเมียตัวเองนั้น หนีลาตายไปแล้วครับสร้างความโศกเศร้าเสียใจ ให้กับแม่ทัพมนตราครับ
แม่เปิดประเด็น ไม่น่าจะเป็นไปได้ เมียโดด น้ำตาย ฆ่า ตัว ขอเจ้าพระคุณ และขอผัว มาปล่อยให้พวง มองไม่ หรือที่มนตรา ทำให้น้องโกรธ ราตรีจึง ไปโดด น้ำตาย
เอาพนักงานไฟครับดูไฟหน้าเวทีหน่อย
แม่ ผมไม่ได้เจตนา ที่จะทำให้ราตรีต้องจากแม่พร้อมกับลูก แม่ ผมมนตราก็เสียใจด้วยนะ ไม่เคยเสแสร้ง แต่สิ่งที่ผมทำมันมีความจำเป็น ถ้าพูดไปตอนนี้ แม่ก็คงจะไม่เข้าใจ แม่จ๋า มนตรารู้สึกผิด ในสิ่งที่มนตราได้ทำ ผมขอทำดีเพื่อไถ่โทษสักครั้ง ให้กับราตรีพร้อมกับลูก แม่ ตอนนี้แม่อายุมากแล้วจะทำอะไรก็คงจะไม่ไหว ใช่ว่าผมจะทิ้งแม่ให้อยู่โดยลำพัง แต่ผมขอรับภาระ แบ่งเบาจากแม่ โดยการนำลูกไปเลี้ยงในเมืองผมสัญญา ผมจะเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุด เชื่อใจผมสักครั้งนะครับแม่
อีมุตรา
ไม่เชื่อใจผม
มึงกล้าได้ยังไงจะมาขอหลานอย่างกู กูไม่เชื่อมึงอีกแล้ว มึงไม่ต้องมาชักแม่น้ำฆ่า เป็นตาย กูก็ไม่ให้หลานกูไปหรอก แล้วมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
แม่จ๋า
กูไม่อยากเห็นหน้ามึงอีกต่อไปแล้วเข้าใจไหม
ผมมนตราไปแน่ เพื่อความสบายใจ แล้วก็จะไม่กลับมาอีก แม่ ให้ผมได้ทำสักครั้งหนึ่ง ผมจะขอเลี้ยงดูลูกพร้อมกับแม่ โดยการที่ทุกๆเดือน ผมมนตราจะส่งเงินให้แม่ใช้เดือนละ 3,000 บาท เพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูลูก เป็นค่าเล่าเรียน แม่ เชื่อผมสักครั้งด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ก่อนจะไปวันนี้ ให้ผมได้อุ้มลูกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผม ครับ
ก็ได้ ในฐานะที่มึงเป็นพ่อเด็ก แต่มึงต้องสัญญากับคนแก่อย่างกูก่อนว่าจะไม่พรากหลานไปจากกูแน่ๆ
ผมสัญญาครับ
พูดซะแล้วก็รีบไป
อุ้มลูกชายครับก่อนที่จะจากไป
ขอโทษนะลูกนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ เจ้าจะไม่มีแม่แล้ว แต่เจ้าก็ยังมีพ่อ พ่อจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเจ้า พ่อไม่มีสิ่งใด มอบให้กับเจ้าเป็นของขวัญวันเกิด มีแต่เพียงสร้อยราตรีเส้นนี้ ให้เจ้าไว้ เพื่อเป็นตัวแทนว่าเจ้าคือลูกของพ่อ และถ้ามีโอกาสครั้งหน้า พ่อจะมาหาเจ้าใหม่นะลูกนะพ่อลาก่อน
สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ หันมามองลูกก่อนที่จะจากไปครับไปทับทองกวาง
กับยายนะลูก
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่คงต้องคอยดูแลทหารนะครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กับยายนะลูก
ในขณะที่ต่อมนอนคู่กับหลานอยู่ มาแล้วครับทางด้านเจ้าเต่า ได้รับคำสั่งแล้ว จากวรเตียงพร้อมด้วยขุนตาล ให้มารับ ลูกของราตรี เมื่อเห็นยายต่อมกำลังหลับ เลยครับ มาเด็กได้แล้วไปเลยยายต่อมตกใจครับ